มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบกรอบการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจ หนึ่งหมื่น อัตราทั่วประเทศนะครับโดยมีวงเงินกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเพิ่มโอกาสการจ้างงานผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยระบบพนักงานราชการครับกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีหน่วยงานราชการที่ขอจัดสรรอัตรากำลัง ยี่สิบแปด ส่วนราชการได้แก่หน่วยงานราชการบริหารส่วนภูมิภาคระดับจังหวัดหรือหน่วยงานในราชการบริหารส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นหน่วยปฏิบัติโดยเป็นส่วนราชการที่มีภารกิจสำคัญและก็เร่งด่วนระยะเวลาการจ้างไม่เกินหนึ่งปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาจ้างหรือไม่เกิน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่มีการต่อสัญญาอัตราค่าตอบแทนก็จะได้เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดสัญญาการจ้างงานนะครับโดยได้รับสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกับพนักงานราชการปกติยกเว้นเฉพาะในส่วนของสิทธิการลาเพื่อไปอุปสมบทหรือว่าประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งกำหนดไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ